กรมควบคุมโรคก็มีความห่วงใยต้องมีการฝากย้ำเตือนกันนะคะว่าณเวลานี้เนี่ยเราต้องช่วยกันสอดส่องดูแลเป็นหูเป็นตานะอย่าให้คนจากประเทศเพื่อนบ้านเขาเข้ามาในประเทศไทยโดยผิดกฎหมายค่ะเพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยไม่แน่อีกประมาณ2สัปดาห์ข้างหน้าประเทศไทยของเราอาจจะต้องเผชิญกับภาวะการระบาดระลอกที่2ของไวรัสโควิด -19 ก็เป็นได้นะคะนี่เป็นความห่วงใยล่าสุดค่ะคุณผู้ชมคะที่มีออกมาจากนายแพทย์โสภณ เอี่ยมศิริถาวรผู้อำนวยการกองโรคติดต่อทั่วไปกรมควบคุมโรคที่ยอมรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในเมียนมาเวลานี้ยังน่าเป็นห่วงมากนะคะมีรายงานผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้นวันหนึ่งกว่า100 รายแล้วก็เริ่มขยายวงกว้างจากรัฐยะไข่เข้าไปทางตอนกลางของประเทศแล้วสถานการณ์แบบนี้เนี่ยมันยิ่งเป็นการเพิ่มความเสี่ยงให้กับประเทศไทยก็คาดการณ์กันว่าประมาณ2สัปดาห์การระบาดจะขยายพื้นที่มาถึงแถบชายแดนไทยขณะนี้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายทั้งทหารฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านรวมทั้งบุคลากรทางการแพทย์ตามแนวชายแดนต่างก็เฝ้าระวังกันอย่างเข้มงวดค่ะถ้าเกิดตรวจพบการลักลอบเข้าเมืองไทยก็ต้องมีการตรวจสอบและกักกันพร้อมกับขอความร่วมมือประชาชนช่วยเป็นหูเป็นตาอย่าปล่อยให้มีการลักลอบเข้ามาในประเทศไทยได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งตามช่องทางธรรมชาติ คราวนี้ถ้าเกิดจะไปดูความคืบหน้าการติดตามผู้สัมผัสผู้ต้องขังที่ติดโควิด -19 เมื่อวานนะคะทีมปฏิบัติการสอบสวนควบคุมโรคของกรมควบคุมโรคพร้อมกับหน่วยงานสาธารณสุขในพื้นที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้ลงพื้นที่สอบสวนโรคเพื่อค้นหาและเก็บตัวอย่างส่งตรวจหาเชื้อที่ทำให้เกิดการแพร่ระบาดของโควิด -19 ก็พบว่ามีผู้ที่สัมผัสผู้ติดเชื้อที่ต้องตรวจเพิ่มเติมเป็นบุคคลในครอบครัวอีก 6 คนทั้งหมดตรวจไม่พบเชื้อนะคะสถานศึกษาที่ย่านประชาอุทิศ 3 คนเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำทั้งหมดต้องอยู่ในสถานที่กักกันเฝ้าระวังอาการ 14 วันส่วนห้างสรรพสินค้าย่านสุขสวัสดิ์มีผู้สัมผัสรวมทั้งหมด 990 คนเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูง 118 คนผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำ 856 คนอยู่ระหว่างการตรวจสอบอีก 16 คนส่งตรวจ 520 คนทั้งหมดไม่พบเชื้อค่ะทางกรมควบคุมโรคจึงขอให้ทุกคนมั่นใจในมาตรการป้องกันควบคุมโรคของประเทศไทยและขอให้ประชาชนปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคอย่างเคร่งครัดและต่อเนื่องนั่นคือการสวมหน้ากากล้างมือแยกของใช้เว้นระยะห่างและลดความแออัดนั่นเองค่ะ